คุณอาจจะเคยเห็นมุมกล้องนี้
In El Clasico.
กล้องนี้ หรือจะกล้องนี้
They've done it! City win the title! It's Aguero!
ภาพแห่งความทรงจำระดับตำนานของโลกฟุตบอล แล้วไอ้ที่เราเห็นกันเนี่ยเขาใช้อะไรถ่ายล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน หรือกับการแข่งขันเอเชียนคัพ เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนมุมในการถ่ายทอดสดหลากหลายมุมมากกว่าสมัยก่อน ที่เราจะได้เห็นมากสุดก็แค่ มุมกว้างที่เห็นกันทั้งสนาม และกล้องที่ถ่ายนักเตะที่ดีใจเท่านั้น แต่ในตอนนี้เราแทบจะเห็นนักบอลของเราแทบทุกมุมมองเลย แล้วมันมีการใช้กล้องอะไรบ้างในการถ่ายทอดสด แล้วแต่ละตัวจะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปยังไง มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ Broadcast Camera เรามาเริ่มกันที่กล้องตัวแรกเลย อย่าง Broadcast Camera ซึ่งจะเป็นกล้องตัวหลักที่ใช้ในการถ่ายทอดสด หรือมุมภาพหลักเวลาเราดูบอลนั่นเอง ถ้าจะพูดในภาษาฟีฟ่าก็คงเรียกมุม call off ไม่ก็ tele โดยกล้องนี้มีหน้าที่บันทึกภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสนาม โดยทั่วไปแล้วกล้องนี้จะอยู่ที่ข้างสนาม หรือในโซนท้ายสุด จะมีเลนส์มุมกว้างเพื่อให้สามารถจับภาพได้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้ก็น่าจะเป็นกล้องที่มีคุณภาพชัดที่สุดในสนามเลย Sideline Camera กล้องตัวนี้จะอยู่บริเวณข้างสนาม ซึ่งทำหน้าที่เก็บภาพระยะที่ใกล้ๆ มักจะเป็นภาพที่เป็นไฮไลท์ หรือในจังหวะต่างๆของการแข่งขัน ที่กล้อง broadcast อาจจะไม่เห็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากนัก ซึ่งกล้อง sideline camera จะสามารถแบ่งเป็นรูปแบบในการทำงานของแต่ละตัวแยกออกไปอีกเช่น กล้องที่ถ่ายภาพ super slow-mo จะตั้งค่า shutter speed ที่สูง ไว้เก็บภาพที่เป็นจังหวะต่างๆ ให้เป็นจังหวะภาพช้า หรือกล้องที่ใช้ในการถ่ายทอดสดต่างๆ ก็จะอยู่บริเวณข้างๆสนาม ใช้ในการถ่ายทอดสดในจังหวะใกล้ หรือจะเป็นกล้องประตู ที่จะอยู่บริเวณหลังประตู จะใช้เก็บภาพที่อยู่บริเวณหน้าประตู ซึ่งจะมีส่วนช่วยในระบบ Goal Line และระบบ VAR ที่ใช้ในการตัดสินในจังหวะต่างๆ ด้วย กล้องที่อยู่ข้างบนของสนาม กล้องในประเภทนี้จะอยู่ข้างบนสนาม จะมีเป็น Spider Cam ที่ใช้ถ่ายทอดสดและเก็บภาพผ่านจากมุมสูง โดยจะติดบนสายเคเบิลที่ขึงไว้เหนือสนาม ซึ่งกล้องนี้จะให้ภาพมุมกว้างและเก็บบรรยากาศรอบๆสนามแข่งสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Drone Camera อีกหนึ่งกล้องใหม่ที่เพิ่งใช้ในวงการฟุตบอลได้ไม่นานนัก กับกล้องโดรน หน้าที่หลักๆของมันก็ไว้เก็บภาพมุมมองต่างๆที่แตกต่างออกไป เราจะเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นช่วงเขี่ยบอลเริ่มเกม อีกทั้งยังเอาไว้เก็บ reaction ของผู้ชมบนอัฒจันทร์ด้วย กล้องที่ใช้ในระบบ VAR มาถึงกล้องเจ้าปัญหาที่ทำแฟนบอลอย่างเราหัวร้อนกับเจ้ากล้อง VAR จริงๆแล้ว VAR เป็นระบบในการตัดสินเกม โดยจะมีผู้ตัดสินที่ 4 คอยตัดสินใจในจังหวะต่างๆ ผ่าน VAR ซึ่ง VAR คือการที่เราเอาภาพจากกล้องแต่ละตัวในสนามในจังหวะที่ใกล้เหตุการณ์นั้นๆมากที่สุด และเอามาพิจารณาตัดสินใจ แต่ความเสถียรของเจ้า VAR ก็ต้องบอกว่ามีในระดับหนึ่ง ไม่ได้มากอะไร เพราะสุดท้ายแล้วการตัดสินใจก็มาจากผู้ตัดสินอยู่ดี หลายคนอาจจะคิดว่าการมี VAR เข้ามาทำให้ฟุตบอลหมดเสน่ห์หรือทำลายจังหวะต่างๆของเกมไป อย่างไรก็ตามเมื่อถูกนำเข้ามาใช้แล้ว เราก็หวังว่ามันจะดีขึ้นแหละ เนอะ เพิ่มเติมให้อีกสักเล็กน้อยกับกล้องที่ติดอยู่บนตัว หรือเสื้อของนักฟุตบอล ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว เพราะกล้องตัวนี้เคยถูกนำมาใช้ในการแข่งขันระดับกระชับมิตร นัดแอสตันวิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลติดไว้กับเสื้อของยูริเตเลมอง และเกมกระชับมิตรอื่นๆก็มีการใช้กล้องนี้เช่นกัน ซึ่งในจุดนี้ทาง IFAB หรือคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำหนดกติกาการแข่งขันฟุตบอล ได้อนุญาตให้มีการพิจารณาคดีแบบจำกัดที่เกี่ยวข้องกับผู้ตัดสินในฟุตบอล การใช้กล้องติดเสื้อนี้จึงเป็นการทดลองของ IFAB เพื่อควบคุมและปรับปรุงพฤติกรรมของผู้เล่นและโค้ชในระหว่างการแข่งขัน เรียกได้ว่า IFAB วางแผนได้ฉลาดไม่น้อยกับการแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ เพราะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการตัดสินจังหวะเกม หรือบทลงโทษต่างๆที่เกี่ยวกับฟุตบอล แต่ยังช่วยในเรื่องการรณรงค์ให้ลดการเหยียดเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกริยาหรือวาจาก็ตาม ตัวกล้องจะบันทึกทุกอย่างของผู้เล่นคนนั้นๆเพื่อไปตัดสินโทษในภายหลัง เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ ที่เหลือก็แค่รอการอนุมัติจากแต่ละหน่วยงาน ว่าจะสามารถใช้ในเกมแข่งขันจริงได้หรือไม่ แล้วคุณล่ะคิดว่ามันดีหรือไม่สำหรับการแก้ปัญหานี้ กล้องในสนามคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ อันที่จริงแล้วอาจจะมีมากกว่านี้อีก ซึ่งก็แล้วแต่การถ่ายทอดสดในแต่ละสนามที่จะใช้กันนะครับ ซึ่งกล้องแต่ละตัวที่อยู่ในบริเวณสนามมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไป กล้องแต่ละตัวก็จะมีส่วนช่วยในการตัดสินผลการแข่งขัน หรือจังหวะต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเกมได้ และสื่ออารมณ์เกมในสนามให้ได้อารมณ์มากที่สุดสำหรับคนดูที่ดูผ่านช่องทางต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่บนสนามให้มีอารมณ์ร่วมอยู่กับเกมมากที่สุด ต่อจากนี้จะมีกล้องแปลกๆ หรือเทคโนโลยีอะไรเข้ามาอีก ก็รอติดตามกันต่อไป อย่าลืมสนุกกับฟุตบอลกันด้วยสำหรับวันนี้ GMOS ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ